สวัสดีครับก็แด่วันพ่อนะฮะอันนี้ของผมนะคมเดชนะฮะ อันนี้ของพ่อลูกคู่หนึ่งนะครับ พ่อสั่งให้ลูกนะฮะ โอเค อันนี้นะครับ ดูซิมีอะไรบ้างนะครับ เราจะมาดูกันนะ ก็อันนี้เป็นเซตเรียกว่าของมันต้องมีนะครับ ในหนึ่งเซตก็จะประกอบไปด้วยนะฮะดูนะ HU66 นะครับ เอาไว้สำหรับเปิดHON66 นะฮะไว้สำหรับเปิด Honda นะครับ Honda พวกสไลด์นะฮะนึกออกไหมตั้งแต่รถประมาณปี 2003 ถึงปัจจุบันนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ HON66 นะครับ นี่นะ ดอกกุญแจก็จะเป็นแบบว่าสไลด์นะครับ เป็นดอกสไลด์เลย ดอกแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเวลาคนลืมกุญแจก็สามารถเปิดได้นะครับ ไม่ยากไม่เย็นนะ ส่วนนี้ครับ MAZ24 นะครับ ก็ใช้กับพวก Mazda 2 Mazda 3 นะครับ ปีประมาณสัก2008 2009 2010 นะครับ ประมาณนี้นะ 2008 2009 ถึงประมาณสักปี 2014 นะครับ แล้วก็ Mazda ในบางรุ่น เอ๊ะ จริงๆ ไม่ใช่สิ Mazda ตอนนี้ ยกเว้น BT 50 นะ ก็คือเป็นร่องฟันสองหน้าใช้ตัวนี้นะฮะ หรือพูดง่ายๆ คือตัวนี้ใช้ตั้งแต่ประมาณปี 2000 ปี 2006 ถึงปัจจุบันเลยนะครับ เห็นไหม MAZ24 นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ MIT 8 นะ ก็คือใช้กับมิตซูนะครับ พวก Pajero Sport อะไรพวกนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ MIT 8 นะ สำหรับคนที่ มีเงินแต่ไม่ซื้อรุ่นไหนนะ ก็ใช้รุ่นที่เรากำหนดไว้จะดีกว่า อันนี้ MIT 11นะครับ เป็นของ Mitsu Space Wagon นะฮะ พวก รถยนต์อาจจะเป็นพวก มิลาอะไรพวกนี้ฮะ ประมาณนี้นะฮะ ใช้ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือสามารถเปิดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำดอกให้ด้วยนะฮะ เป็นของแท้นะครับ ของแท้เป็นยังไง ของแท้เป็นอย่างนี้ นี่ มีรูปอาแปะนะฮะ ถ้าเป็น KFC ก็ผู้พันซันเดอร์นะ อันนี้อาแปะ ส่วนนี้นะครับ MIT 14 นะครับ อันนี้ใช้เปิดพวกนิสสันนะฮะ ตั้งแต่ประมาณปี 2003 ถึงปัจจุบันนะฮะ หรือเราเรียกว่าตั้งแต่A33 นะฮะ ถ้าคนใช้นิสสันจะรู้นะครับ A33 นะ เช่นนิสสันเทียนาฟอนเทีย นิสสันมาร์ชนะครับ ยันถึงนิสสันจุกก็ยังใช้อยู่นะครับ ต่อมานะ อันนี้นะครับ อันนี้ NIT 11 นะครับ อันนี้พิเศษตรงที่ว่าสามารถใช้กับ จริงๆมันคือนิสสันใช้กับพวกนิสสัน Big M รุ่นเก่า แต่ว่ามันสามารถใช้กับพวก Isuzu ได้ด้วยนะฮะ Isuzu ที่เป็นรถพวก10ล้อพวกนี้นะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับพระเอกของเราเขาเรียกว่าไม่มีไม่ได้ต้องมีนะครับ ก็คือ TOY 43 AT นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันเป็น V3 นะ คือเราพยายามที่จะให้ ลูกศิษย์นะครับ หรือลูกค้าทุกคนเนี่ยใช้ V3 ครับ เพิ่มเงินนิดนึงนะครับ แต่จะได้ของที่ดีกว่านะครับ คือสามารถเปิดได้ประตูด้วยสตาร์ทด้วยนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะฮะของเดิมนะฮะ ของดีนะฮะผู้พันซันเดอร์นะครับ ผู้พันลิชชี่นะฮะ หน้าแปะนะฮะ ของแท้ต้องมีรูปหน้าแปะนะครับ ต่อมานะครับ TOY 2 อันนี้จะพิเศษตรงนี้ว่าสมมุติถ้าเป็น รถที่เราเรียกว่ารถ รุ่นท็อป แทบจะทุกรุ่นนะครับ เช่นสมมตินะฮะ Revo รุ่นท็อปก็คือใช้ TOY 2 นะฮะ หรือนี่โตโยต้าเซียนต้านะฮะรุ่นท็อปนะฮะก็คือใช้ TOY 2 นะฮะ แล้วถ้าเป็นอะไรอะ แคมรี่อะไรพวกนี้ฮะหรือว่าเอาผ่าหรือว่าเวลไฟนะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับ เปิดตัวนี้นะเห็นไหมชุบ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  อันนี้เป็นของแท้นะครับ คือเราพยายามใช้ของแท้เพราะว่าของแท้มันดีกว่านะฮะเหล็กอะไรการรับประกันก็ดีกว่าเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับ TOY 43R ครับ อันนี้มันชื่อว่า TOY ก็จริงแต่จริงๆมันใช้กับร่องIsuzu นะฮะ แล้วก็ใช้กับ Subaru ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ใช้ตั้งแต่ประมาณ Isuzu ปีตั้งแต่ประมาณ Isuzu D-Max รุ่นแรกนะครับ ประมาณปี 2003 ถึงปัจจุบันเนี่ย ใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าคลิปมีเงินแต่ไม่รู้ซื้อรุ่นไหนนะครับ สั่ง 20 ชุด อันนี้เป็นของพ่อลูกนะฮะ ก็คืออยู่ในเนื่องในวันพ่อนะครับ ใครที่ อยากซื้อให้พ่อนะครับ ก็ซื้อได้นะครับ โอเค เรามีพ่อลูก2คู่นะวันนี้แต่เดี๋ยววันนี้ผมถ่ายแค่คู่เดียวก่อนแล้วกันนะ พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะเขาสั่งไม่กี่ชิ้นฮะเขาซื้อเครื่องสไลด์กับพ่อนะครับ อันนี้ HU87 นะฮะ อันนี้ก็คือใช้กับพวก ซูซูกินะฮะ ซูซูกิ สวิฟ ซูซูกิ เออร์ติก้า ซูซูกิ ซูซูกิอะไรวะ สวิฟ เออร์ติก้า อะไรพวกนี้แหละ ไม่ค่อยเก่งเรื่องซูซูกิเท่าไหร่นะครับ <coughs> ช่างกุญแจส่วนใหญ่จริงๆควรจะรู้ร่องเป็นหลัก พอเราพูดว่าซูซูกิปุ๊บคนต้องรู้แล้วร่องสวิฟร่องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคุณจะได้ใช้ตัวไหนตัวไหนแทนนึกออกไหมฮะมันจะดีมากกว่านะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ HU 64ก็เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะหาเงินง่ายๆ ก็คือใช้กับเปิดเบนซ์นะครับ เปิดเบนซ์ทีครั้งละ 2,500 3,500 เนี่ยเปิดเลยแล้วเรียบร้อยนะฮะโดยใช้LISHI นะครับ HU 64นะครับ รุ่นนี้มีรุ่นเดียวใช้ตั้งแต่ประมาณปี 2000 นะครับ หรือเราเรียกว่าตั้งแต่ไม่ใช่สิ ตั้งแต่ประมาณ W202 นะครับ หรือว่า W210 นะฮะ หรือน่าจะประมาณปี 1990 หรือยังไงไม่แน่ใจ ผมไม่เป๊ะนะแต่ผมจะพูดถึงเป็นชื่อรุ่นนะ W210 หรือว่า W202 นะ ก็คือใช้ตัวนี้นะครับ W202 ไม่แน่ใจว่าน่าจะเกิดประมาณปี 1996 มั้งน่าจะนะฮะ ส่วนนี้ครับ BM อันนี้พิเศษตรงที่ว่าคุณจะสามารถใช้กับพวก MG ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้พระเอกของเรานะ HON 58R ก็ใช้กับพวก Honda 3 ดอพวกนี้ฮะ ก็ใช้ได้นะครับ เปิดแล้วก็ทำดอกได้เลยนะฮะ คนละอันละฮะไม่ยากไม่เย็นนะฮะ เห็นไหม อันนี้ MIT 9 อันนี้ใช้กับมิตซูพวกรถ10ล้อนะครับ คือถ้าเป็นช่างกุญแจต่างจังหวัดเขาก็จะมีพวกรถ10ล้อเนี่ยเยอะนะฮะ จริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่ง MIT 1 นะ แต่ MIT ของ มันหมดนะครับ มันขายดีนะฮะ ตัวนี้ MIT 9 ก็คือใช้กับพวก มิตซู จริงๆมันน่าจะเรียกว่าสมัยก่อนอาจจะเรียกว่าฟูโซมันก็คือเป็นรถพวกรถ10ล้อเนี่ยรถบรรทุกนะครับ ตามที่อยู่แบบว่าตามมุมต่างจังหวัดอยู่ตามไร่อ้อยพวกนี้นะก็จะใช้กันเยอะดี ส่วนนี้ก็เป็นตัวอ่านรหัสนะครับ คือจริงๆล่ะเราไม่จำเป็นต้องเขียนนะฮะ คือถ้าตัวนี้คือถ้าเกิดว่ามีก็คือสามารถเห็นไหม NIG คือสามารถที่จะอ่านรหัสนะครับ แล้วก็ตัดได้เลยโดยไม่ต้องเขียนนะฮะ แค่คุณอ่านรหัส คือถ้าเกิดปกติใช้ลิชี่คือต้องเขียนก่อน อ่านรหัสแล้วก็ตัด แต่ขั้นตอนการใช้ตัวนี้จะลดลงไปก็คือจากอ่านจากเขียนไม่ต้องเขียนแล้วเป็นอ่าน แล้วก็ตัดนะครับ จะเร็วขึ้นนะฮะ HU 66นะครับ HU 66นะ ใกล้หมดละ อันนี้ SC4 นะครับ อันนี้ก็เป็นพระเอกของเรานะฮะใช้กับเปิดพวก ร่องเชลเลนนะฮะเราเรียกว่า K11 นะ อันนี้เป็นลักษณะ6พินนะครับ ซึ่งเมื่อวานผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะหยุดทำคลิปกุญแจสักวันหนึ่งนะ รู้สึกช่วงนี้สอนเยอะมากแล้วเหนื่อยมากเลย คือ นอนก็น้อยนะฮะ คือการที่สอนเนี่ยเราต้องมีความคิดว่าคนนี้ จะต้องเน้นเรื่องอะไรคนนี้ต้องเพิ่มอะไรนะฮะโอเคอันนี้ต่อมานะฮะ SC1 ครับ ใช้กับ K12 นะฮะบ้านเรานะก็คือร่องเฉลี่ยที่มี5 ฟันนะครับ ถ้าใครเปิดกุญแจบ้านไม่ค่อยเก่งก็ใช้พวกนี้นะครับในการเปิดนะนี่ของแท้เป็นอย่างนี้นะฮะมีรูปผู้พันซันเดอร์นะ ต่อมานะครับก็คือISU 5 อันนี้ก็เป็นพระเอกอันหนึ่งคือถ้าเกิดช่างกุญแจต่างประเทศใช้กันเยอะมากก็คือใช้กับพวก ร่อง ใช้กับพวกร่องที่เป็น รถ Isuzu นะครับ Isuzu 6 ล้อ 10 ล้อนะครับใช้พวกนี้กันนะ เห็นไหม ผมไม่มีดอกอ่ะไม่มีเบ้าเลยไม่รู้จะทำยังไง มันหาไม่ได้นอกจากทั้งกุญแจต่างบัตรอาจจะมี ถ้าใครมีก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ได้นะครับขอซื้อต่อกันได้นะจะได้เอามาลองนะครับเอามาลองสอนเนาะ ของ Isuzu นะรถ10 ล้อนะครับ ที่เป็นแบบ ดอกใหญ่ๆอ๋ออันนี้พระเอกเราอีกอันหนึ่ง HON 77 ตอนแรกก็คิดว่าเขาอาจจะ อยู่ในแค่ CBR เปล่าเลยตอนนี้อยู่ใน Monkey เนี่ย Monkey คันละประมาณ100,000เนี่ย 90,000 กว่าบาท100,000ก็คือใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะสะดวกดีเหมือนกัน โอเคต่อมานะครับ อันนี้ ที่ อินเดียจะเรียกมาฮินด้านะฮะที่ทั่วโลกเขาจะเรียกยามาฮ่านะครับ ตัวนี้มี10ฟันนะครับแต่ในบ้านเราจริงๆใช้แค่7ฟันนะ เห็นไหม รู้สึกตัวนี้เคยทำคลิปเรียบร้อยแล้วครับเคยทำคลิปแล้วตอนที่แบบได้มาใหม่ที่คิดนะ และทั้งหมดที่เห็นก็คือ20ชิ้นนะครับ20รุ่นที่นิยมใช้กันครับอันนี้พ่อเขาหมายความว่าพ่อลูกคู่นี้เขาเลือกเองนะ ฉะนั้นถ้าใครที่มีเงินสำหรับซื้อรุ่นไหนนะครับก็ซื้อรุ่นนี้ก็ได้นะครับ20รุ่น best seller ที่ขายดีที่สุดนะฮะที่นิยมใช้กันนะ แล้วก็อันนี้ที่จบแล้วนะครับก็คือของ LISHI THAILAND นะครับ LISHI THAILAND นะฮะ อันนี้ของพ่อนะต่อมาเนี่ยเราจะดูของลูกบ้างนะครับเราจะรีวิวของลูกบ้างนะครับ โอ้ กระเป๋านี่ผลิตที่ประเทศไทยนะครับไม่ใช่ของจีน ใครที่ซื้อนะครับ20ชิ้นขึ้นไปก็คือเราจะแถมกระเป๋าด้วย1ใบนะครับ ทั้งลดทั้งแจกทั้งแลกทั้งแถมนะค่อนข้างจะคุ้มค่ามาก โอ้โห ต่อมานี้มันนะครับอันนี้ของลูกนะครับ